จิตอาสา GC Group กว่า 200 คนร่วมแรงร่วมใจ รวมขวดพลาสติกทั้งประเภทขวดใสเพชรและขวดขุ่น HDPE มาร่วมส่งต่อให้ศูนย์บริหารและจัดการขยะรีไซเคิลชุมชนชากลูกหญ้าในกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลของชุมชนเหล่าบรรดาจิตอาสานอกจากจะมีการร่วมแยกขยะแล้วยังได้ให้ความรู้และการคัดแยกขยะที่ถูกต้องให้กับชุมชน อิ่มใจอิ่มบุญ ในการร่วมสร้างคุณค่าให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
วันนี้นะครับเรามาร่วมกันนะครับช่วยกันคัดแยกขยะนะครับจากชุมชนไม่ว่าจะเป็นขวดใสขวดสีนะครับมีการเก็บและมีการคัดแยกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อไปขายนะครับแล้วเราจะนำเงินนะครับมาร่วม ผ้าป่ารีไซเคิล
อันดับแรกที่เรา รวบรวมและขายก็เขาจะเรียกว่าขวดเพชร ขวดเพชรเนี่ยจะมีลักษณะเป็นส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นขวดน้ำอีกอย่างหนึ่งเราสามารถแยกออกมาเป็น HDPE นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอในเรื่องของขวดนมขวดซอส พวกซอสปรุงรสต่างๆพวกซอสน้ำมันหอยพวกน้ำปลาส่วนในเรื่องของวิธีการเพิ่มมูลค่าอันนี้เราก็อาจจะขายโดยเพิ่มมูลค่าโดยการแกะฉลากออก อันนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าในการเวลาเราเอาไปขายนะครับ
ในการจัดการเรื่องการคัดแยกขยะองค์กรเราทำเพื่อสังคมที่แท้จริงนะสร้างเป็นนิสัย ให้เห็นว่าการที่อยู่ในสังคมเนี่ย เราต้องทดแทนสังคมอย่างไรบ้าง
ขอขอบคุณชุมชนหนองหอยโสมชุมชนซอยคีรี นะคะชุมชนเจริญพัฒนาซึ่งเข้ามาร่วมกิจกรรมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครั้งนี้ชุมชนรักย่าก็เป็นตัวแทนขอบคุณพี่น้องชาวมาบตาพุดทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ